สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มนำโชคกับแนวทางฮานอยวันนี้ วันนี้วันที่ 30 เดือน 4 ปี 66 วันสิ้นเดือนนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับผมเมื่อวานนี้เชฟหนุ่มไม่ได้ลงคลิปให้เนาะแต่ในกลุ่มเชฟหนุ่มก็ลงให้ไปเนาะก็เมื่อวานนี้ก็มีเข้า ตัวเน้นด้วยเนาะก็ สำหรับในทางช่อง YouTube เชฟหนุ่มไม่ได้ทำคลิปไม่มีเวลาเนาะ ครับผมเดี๋ยววันนี้มาแบบเร็วๆครับวันนี้เชฟหนุ่มก็ มีธุระเหมือนเดิมครับก็แต่ว่าจะรีบลงคลิปให้นะครับ ก็คิดถึงพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ที่ ตั้งหน้าตั้งตารอต้องขอโทษด้วยนะครับผมครับผมมาครับไม่เสียเวลา วันนี้เด่นที่วันที่30เด่นที่ 1 2 3แล้วก็7นะครับวันนี้ วิ่งลูดนะครับวิ่งลูดที่1นะครับผมวิ่งลูดที่1เนาะ จับชุดไปเลยครับ1 2 1 3 1 4แล้วก็1 5นะครับ2 3 2 4 2 5แล้วก็2 6นะครับ3 4 3 5 3 6แล้วก็3 7นะครับ ส่วน7ก็จะเป็น7 8 7 9 7 0แล้วก็7 1นะครับ คู่เบิ้ลก็จะเป็น1 1 2 2 3 3แล้วก็7 7นะครับ ชุด3ตัวของเราเนาะ3ตัวเมื่อวานก็เกือบแตกผิดไปนิดเดียวที่ให้ในกลุ่มเนาะ3ตัวก็เป็น7 8 1 3 5 1 2 1 4 2 1 4เนาะ แล้วก็1 2 7ครับผมชุด3ตัวก็มีประมาณนี้ครับเด่นละ ชุดเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้วิ่งลูดได้ตัวที่สามารถวิ่งลูดได้ครับมี1นะครับวิ่งลูดได้1เนาะ1 2แล้วก็3ที่วิ่งลูดได้นะครับ จับชุดก็จะเป็น1 2 2 3 3 5แล้วก็7 1นะครับ จับ 781 ชุด 3 ตัวเนาะลองดูนะครับ คู่เบิ้ล11เนาะ ครับผมมีอยู่ประมาณนี้ครับ วันนี้มาเร็วไปเร็วก็เดี๋ยวก็จะลงคลิปให้เลยเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยอีกครั้งนะครับสำหรับ FC ที่เป็นFC ประจำของเชฟหนุ่มทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่นะครับ ที่เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปให้ครับ วันนี้ก็มาครับ ก็เดี๋ยว ก็อีกวันนี้อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้เข้าไร่อีกวันหนึ่งก็น่าจะงานเบาแล้วเพราะว่า หักสับปะรดเข้าโรงงานต้องรีบนะครับผม ก็ต้องขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามสำหรับอยากเข้ากลุ่มนะครับ 0879665605 ครับไลน์เชฟหนุ่มนะครับไลน์อันนี้ไลน์ ส่วนเบอร์โทรครับ 0886836281 นะครับผม โอเคครับ เชฟหนุ่มก็ฝากไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ